ครับผมสวัสดีครับผมช่างเดชนะครับ วันนี้มาติดตั้งงานแถวถนนบรมนะครับ ก็ซอยร้อยยี่สิบสามนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ก็ บ้านหลังนี้คือ renovate ใหม่นะครับทาสีใหม่ แล้วก็ให้ช่างเดชมาทำหน้าต่างให้นะครับนะครับหนึ่งชุดนะครับ ค่อนข้างที่ผมผมยังไม่ขึ้นไปนะครับเรียบร้อยแล้วหนึ่งชุดครับเป็นตัว L ครับตัว L ฝั่งนู้นก็มีนะครับ อ่าหรือหรือของอ่าหรือหรือของเก่าออกหรือไม้ออกนะครับ แล้วก็ทำเป็นอลูมิเนียมแทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น fix นะครับ fix นะครับ fix ตัวนี้เดี๋ยวเจ๊เขาจะไปซื้อ อ่าไม้สักมาใส่ประตูไม้สักนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้หน้าต่างบานเลื่อนครับ นี่ครับ กบดำครับ หน้าต่างบานเลื่อนฟรีสไตล์ครับ มีมุ้งให้เรียบร้อยครับ มีมุ้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็อีกชุดอยู่ข้างบนนะครับ อีกชุดอยู่ข้างบนก็ผมจะไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะสไตล์เดียวกันนะครับ หน้าต่างเหมือนกันครับ ก็สนใจให้ช่างเดชไปดูหน้างานได้ทุกที่นะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจติดต่อช่างเดชเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ